เลยเหรอ นอนด้วยกันเลยฮะ นอนด้วยกันเลยค่ะ หลับแล้วครับ หลับทั้ง ช้างหลับทั้งคน
อืม โอ้ยหมาเลียหน้า หมาเลียหน้าพ่อ
โอ้ยหมากับพ่อหมาสร้างกับพ่อสร้างเอ้า โอ้ช้างครับ โอ้ ทำไมแล้วไม่ ฮะ นี่ยัง ไปยัง สวัสดีครับ
อะไร
ทำอะไรคะ ทำไมเลิกเรียนเร็วจังคะวันนี้
วันนี้คุณครูจะมาเยี่ยมค่ะคุณครูเลยให้เลิกเรียนเร็ว
เลิกเที่ยงเลยใช่ไหม เลิกเที่ยงแล้วก็มากล่อมน้องนอนเหรอคะ สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole FC Thailand Facebook Fanpage ครับช้างไทยสายแข็ง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้ น้องได้ที่นอนใหม่ด้วย สี
ที่นอนโดเรมอน
น้ำเงินฟ้า โดเรมอนแล้วก็ ชิ้นแรกเลยคิตตี้สีชมพูค่ะ
คิตตี้
ฮัลโหลคิตตี้ใช่ไหม
ใช่
จ้ะ ปูเป้มากล่อมน้องนอนโอ้เลิกเรียน แล้วก็มาเลยใช่ไหมมานี่มาดูช้างเลยนะเป็นควานจิ๋วนะครับผม เฮ้ยเป้เดี๋ยว เราต้องทำคลิปส่งให้พี่ๆทีมงานนะ นอนนานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นานแล้ว
นอนด้วยเลยเหรอ นอนด้วยกันเลยฮะ นอนด้วยกันเลยค่ะ หลับแล้วครับ หลับทั้ง ช้างหลับทั้งคน พวกเขาก็นี่ กินหญ้าอยู่นะ
ทำไม ขนเป็นสีอย่างนี้ ขนเผือกเผือก
ขนเผือกเนาะ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายตรงนี้นะครับตอนน้องนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวพอน้องตื่นขึ้นนะครับ ไม่รู้ใครจะแกล้งใครในตอนนี้ <laughs> แล้วเขานอนอิ่มนี่ไหมเขานอนอิ่มนี่เขาจะลุกขึ้นมาแล้วเขาก็จะ โยกกันครับวิ่งไล่ชนครับ <laughs> ตาเขา มันก็ชอบเล่นดินนะครับสาเด็กครับ มีหอมกันด้วยครับ หอมกันด้วย
เฮ้ยกินไม่ได้
<laughs> ไม่ว่าเขาห่วงลูก
เขาจะจับที่นอนเอาไปนอน <laughs> แล้ววันเขาจะจับที่นอนไปนอน
บางทีเขาก็เดินมาเขาก็นอนกับที่นอนนั่นแหละพอนอนไปนอนมาเขาก็กลิ้ง กลิ้งไปกลิ้งมา
กิ้งตกที่นอน
ตกที่นอนเหมือนคนนี่แหละ นอนน้ำลายยืดด้วย เหมือนปูเป้เลยแหละ
<laughs>
มีจูบกันด้วยนะฮะ โอ้ วาดนี่
มดมด มด มด
มด อยู่นี้
ไม่ตื่นหรอก
เปลี่ยนท่าแล้วดูสิ
กล่อมเขาดี
เขาเปลี่ยนท่าแล้ว นั่น มือเขา <laughs> เฮ้ยหลับหรือเปล่าเนี่ย
หลับหรือแกล้งหลับฮะ
เฮ้ย มีแบบ เหมือนจะชนเราล่ะเนาะใช่ไหม หลับหรืออะไรหรือละเมอเมื่อกี้ เช็ดอะไรเช็ดมือให้เขา
ลิ้นออก
เช็ดดินออกให้เขา ดูเขาทำลูกตา หลับสนิทเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคอยดูตอนตื่นเด้อตื่นมาเด้อจะใครจะแกล้งใครเด้อทีนี้เด้อ นอนเหยียดขายาวเลย วาด มาดูคนสวยนอนนะคะคนสวย ดูสิ ดูขาของมันสวยนะนี่ โอ้ยเล็บสีขาวเลยนี่สวยมาก แบบนี้สีขาวนะครับเนี่ย ถ้าพวกประเภทเล็บดำเนี่ยมัน จะเห็นได้ชัดเลยครับดำเนียมเลย มันจะออกแบบนวลๆเผือกๆครับเดี๋ยวเราเช็ดก่อน มันจะเช็ดให้ เล็บเขายังเหมือน จะขาวกว่าของเล็บควานเลยอะ เล็บควานจะดำกว่า โอ้นี่เลยแล้วขัดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย นี่เขาเรียกช้างเล็บขาว เนี่ยเราขัดอย่างเงี้ย เวลาเราอาบน้ำเราขัดให้น้อง เนี่ยขาวเลยเห็นไหม หลับนานมากๆเลยนะเจ้างามตา แม่ยา ไม่ห่วงลูกไม่อยากให้ลูก ไม่อยากให้เราเข้าใกล้ลูกเขา เฮ้ยเป๊ะตื่นแล้วเป๊ะตื่นแล้วตื่นแล้วเอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นแล้วเอา
นอนต่อเหรอ
ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเอา ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ยังไงยังไงตื่นยังไง เฮ้ยเป๊ะเป๊ะ มาตื่นอะไรดิ
ยืดยืดยืด
ฮะโอ้ยมีขี้เกียจด้วยเอ้ย มีขี้เกียจด้วย เขาจะไปกินนมแม่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเต็ม ดูกับรถนั่นแหละ เปิดประตูแล้วมันอยู่ข้างประตูเลย เอาน้ำมันเติมแล้วก็เอาไปให้เขาดำเด้อ ขวด
เฮ้ย
ไล่หมาเปล่าเขาจะไล่หมาหรือเปล่าหรือยังไง เอา นอนต่อบ่ ยังไงลูกยังไงเอายังไงเอา
ไปตรงนั้นอีกแล้ว
ทำที่ ดูรถเลย ดูขางรถไหม ดูหลังเบาะคนขับไหม
อ้ายจักรจี อ้ายจับขาทำไม อ้าย
ลูกเป้มากล่อมน้องหน่อยเร็วๆ ผมจะเล่นบ่ เขาจะเล่นบ่
ไม่จะเล่น
มากล่อมน้องนอนแล้วนะ มาแล้ว นู่น กินนมนี่ไง กินนมก่อนให้น้องกินนมก่อน
ดูเฉยๆ
มากบน้องนอนมา กินนมยัง กินนมยังเดี๋ยวน้องกินนมก่อนดิ
กำลังหานม กินแล้ว
โอเค มับ ดูท่ากินนมดิ อู้ เงียวเสียงดังเถอะวะ โอ้ ดู มัน ลูกชายยืนฉี่ คุณพ่อก็เหมือนจะฉี่ด้วยกันหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังคะ งูดูสิพ่อเขาก็ฉี่ พร้อมๆกันกับลูกนะ นั่น หรือเป็นช่วงเวลาของเขา ได้เวลาไง เหมือนกินข้าวเช้าเที่ยงเย็นอะไร มาหนูกล่อมน้องนอนต่อมา มาเร็วมานอนแล้วลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็วเป๊ะเป๊ะมากล่อมน้องนอนเร็ว มากล่อมน้องนอน มากล่อมน้องนอน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่งลงหนูนั่งลง
นั่งลง
หนูนั่งลง กล่อมน้อง
หนูนั่งไม่ได้
กล่อม กล่อมกล่อม กล่อมน้องนอนเร็ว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 
นั่งลง
เกาตูดเกาตูด เกาตูดเกาตูด เกาตูดหนูเกาตูดนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
เอ๊ะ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 ดูหางดูหาง
นอนแล้วนอนแล้วมานอนมานอนเป็นเพื่อนน้องแล้ว
นอนลงแล้วนอนลง
เขาอยากให้พ่อกล่อมเขาดีนี่
ใช่
เขาอยากให้พ่อกล่อมเขา เอาหนูพายให้พ่อดิ เขาอยากให้พ่อกล่อมเขาบอ มามามาเอาพ่อพานอนมา มา ตามมาทางนี้ลูกมา มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้ กล่อมนอน อยากให้พ่อกล่อม อยากให้พ่อกล่อม
อยากให้พ่อกล่อมก็ไม่พูด
เนาะอยากให้พ่อกล่อมนอน
ดูงวงเขาอะงวง
นะอีมาอีมา
นอนต่อแล้ว
อีมาลูกอีมา
นอนต่อ ดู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  จะไปไหนนี่
เรียนท่าป่ะ เฮ้ยเฮ้ย เรียนท่าค่ะ
อ้าว
เรียนท่าเรียนท่า
เปลี่ยนท่าที่แบบว่าท่าตกที่นอนค่ะ โอ้ย ดูดู เข้ามาในที่นอนเอา จะนอนหรือไม่นอน ไม่นอนแล้วนะ
เอ้ยเขาอยากนอนทับพ่อดิ มา มา มาหนูมา มา
หาวนอนแล้ว
ไหนอีมันวะ อีมันมาแล้วมา
<laughs>
จับหูทำไม อีมาลงมา
มันรถเขา แต่งตัวแต่เที่ยงแต่ออกกี่โมง
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ น้ำตาจุ๊บ ตาจุ๊บคุณพ่อ ลื่น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยไม่ได้นอนหรอกวันนี้เนาะ มาดมนี่เลยนี่จับอะไรหนวดแท้
พ่อคุณครูมาแล้ว
ถ่ายคลิปอยู่บอกแม่
แม่ ครูมา
ไปดูสิเขาทำข้ามทำไมนี่ เหยียบ
ดูดู ดูดู ดูทำดูทำ
โอ้ย มาอีลุกมานอนนอนนอนลุกมา มานอน มานอน มานอนก่อน นอน เหยียบกระเป๋าคนนี่นี่ มาอีแล้ว อีอีอี มาอีมามามาอีมามาเร็ว
ตาย
มาเร็วมาอีมาอีมาอีอี
เคยเห็นก็ว่าตาย
โอ้ย โอ้ย
ตายตาย
อีมาอีมาอีมา
ตาเล่นแรงจังเลย จะนอนไหมนี่ แกล้งพ่อตาแกล้งพ่อดู ดูจับหน้าจับหน้า
มาอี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 มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อือหือ
อีมาอีมาอีมา
ดูหมาก็มา โอ้ยหมาเลียหน้า หมาเลียหน้า
โอ้ยหมากับพ่อหมาสร้างกับพ่อสร้างเอ้า โอ้ช่างครับ โอ้ ไม่ไหวแล้วเว้ยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ปิดคลิปก่อนโอ้หนัก
โอเคค่ะน้องเป้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ